เจ๊ดูนี่มันคืออะไรเนี่ยลูก
มันเครื่องเกมไหม
เอ้ยจ้ะ มันเป็นเกมเหรอมันจะเล่นได้เหรอ
ลอง
อันนี้เรามาดูกาชาปองหยดเอาเลยเหรอ400 เยนนะคะทุกคน400 เยน วิ ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่เกมเหรอ
มันน่าจะเป็นโมเดล
โมเดลเหรอ
ลองไปรีวิว
パパこれモデルモデルでしょ。
開ければいいじゃん。開けて、
開けてみる。
中に。
แกะนี่เหรอ
開ける開けてみる。
一人でいい
ไป แกะเลยใช่ไหมเราไม่ต้องไปรีวิวที่อื่นเลยใช่ไหม
เอาแล้วแกะยังไง
ที่เดียวจบ เดี๋ยวอย่าแกะตรงนั้นแหละค่อยๆแกะ วันนี้
จะได้แกะไหม ไม่ได้
ออกทางนี้
何？うん。
เอ๊ะ เอ๊ะ
ああ、違う。ここはテープ。
ไม่มีที
นั่นแหละเอาใส่มือดูหน่อยค่ะ
เป็นโมเดลจริงๆด้วย
โมเดลอันนี้เป็นจอย
จอยเกม
อันนี้เป็นเกม
อันนี้เป็นหน้าจอ
พอดีเลยไปใส่บ้านจิ๋วเรา โอเคค่ะ
อันนี้เอาไหมไม่เอา
อันไหนคะ
どうする？これ一応。